จะเดินทางต่อไปไม่มีสิ้นสุด ในโอกาสนี้ขอเจริญพรท่านอธิการบดีกล่าวให้โอวาทกล่าวให้ข้อคิดกับลูกๆทุกคนขอเจริญพร พวกเราไหว้ท่านอธิการบดี มือลง
สวัสดีลูกศิษย์ทุกคน วันนี้ก็เป็นวันสำคัญอีกวันหนึ่งนะหลังจากเรา มีพิธีไหว้ครู ซึ่งถือ เราเข้ามาศึกษาเราเรียนเราก็ต้องเคารพครูบาอาจารย์ ฝากตัวเป็นศิษย์ วันนี้ ก็เป็นวันสำคัญอีกวันหนึ่ง ที่เราใช้ชื่อว่า
ไม่รับสายไม่ได้เลย
พิธีบายศรีสู่ขวัญ ตะแบก ช่อที่15นั่นหมายถึงเราเป็น ช่อตะแบกดอกที่15หรือรุ่นที่15ของมหาลัยแห่งนี้ เลข15เป็นเลขดีนะฮะ แต่ในนัยยะของการทำพิธีวันนี้ ก็คือ การรับน้อง ประเพณีไทย เช่นเดียวกัน ที่เมื่อเราเข้ามาอยู่ในบ้านเดียวกัน เราก็จะจัดประเพณี สู่